อ่า
มาดิ
อันนี
เดี๋ยวมึง้โดนหัวแตก
เออมามามา
มึงอย่าพลาดนะหัวแตก เฮ้ยลืมไอ้วอลวะ
อืมมา เอาสายชาร์จก่อน
ไอ้วอลไม่จำกัดว่ะ
มา อ่า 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 อ่า
ไอ้เหี้ยตั้งไอ้วอลไม่ติด
อ่า มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ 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 เอาดิอันยาทำไมอ่ะ มาดิ
ไอ้กู แอบยิงว่ะ
ยิงไรเอามาดิ มาดิ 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 มาดิแอบทำไมอ่ะแอบทำไมอ่ะมาดิ มาดิ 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 ไว้โกงว่ะเป็นลิงว่ะ มาดิ มาดิ โอ้โหตั้งไอ้บอลมาโคตรไกลเลย มาดิ มาดิ
เอ้ยไอ้หมาย
มาดิ
กูลักขึ้นหัวไม่ไหว
มาดิ เด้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 
กูลักขึ้นหัวไม่ขึ้นอ่ะ
เด้เด้เด้
กูลักขึ้นหัวไม่ขึ้นอ่ะมึงใช้ปืนนี่แหละ ไม่มีเอเซอร์ว่ะ จะส่องใส่เอเซอร์สักหน่อย
เด้เอาปืนนี้ใช่ไหม
ปืนนี้แหละ
ได้
ตานี้มึงโดนนัดเดียวมึง
เด้ เด้เด้เด้ กลัวที่ไหนอ่ะ จะโมเยอะอย่าโมเยอะ
เฮ้ยมันมาทางไหนวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อันนี้
ด่านอะไรมึงนี่เนี่ย กูชอบตันที่โล่งๆนี่มึงเอาตันที่มีรถมึงแตก
อันนี้อันนี้
โอ้โห ไอ้ด่านนี่เลย ใช้ปืนเก่าอ่ะ
ถึงเก้าแล้วแหละ
เออ บักอีกแล้วผมซื้ออะไรไม่ได้เลย
นี่ ไม่ตอบใครก็ตอบพี่กูนี่แหละ เอ้ยเนี่ยยืนอยู่ไหนเห็นปะ
โดนตัวมึงมึงโดนตัวมึง
เด้เด้ไปดิ
เฮ้ยหลัดหัวไม่ขึ้นว่ะ
เอ้ยยืนให้ยิงเลยยิงดิ ยิงดิ
จริงว่า
เด้
ลากหัวไม่ขึ้นว่ะ
เด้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  เด้เด้เด้
ลากหัวไม่ขึ้นเลย
เด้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 เอาดิดิดิ
เอ้ย
เด้ เด้ไปเด้เด้เด้ไปเด้แล้ววะ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ
กูลากหัวมึงไม่ขึ้นน่ะ
เด้ไปเด้ไปเด้
กูวิ่งดีก่อน เอ้ย
เด้
มึงยิงได้ไงอ่ะ
เด้ เอาดิ
เอ้า โอ้ยเอ้ยกูจะมุนหลังตักไอ้คอสักหน่อยจิ๋วหาย
เด้
เออ
เปลี่ยนปืนไหมเปลี่ยนปืนไหม
ทางนี้ ไม่เปลี่ยนอ่ะกูจะเอาปืนนี่ยิงหัวมึงนัดเดียวอ่ะ
เด้
ที่มันแคบจัดว่ะกูสาวิ่งห้าทีลงว่ะ
อืม อืม เด้ตามสูตรแล้วนะ
เชี่ยกดไม่สลับ กูยิงกูยิงไม่โดนว่ะ อะไรวะ ไม่โดนสักขนาดเลยจิ๋วหาย กูต่อยกับมึงแน่กูกูใช้ปืนนี่แหละกูไม่ยอมเปลี่ยนปืนหรอกกูสู้
เป็นปืนไหมเป็นปืนไหม
กู กูจะเอามึงให้โดนหัวเดียวอ่ะ
ปืนนี้ไหม
โดนหนักเดียวอ่ะ
ยิงหัวนัดเดียวไม่ตายว่ะ
กูไม่มีไอเซอร์นะ
อืม
กูว่าซากูซื้อกอกแล้วไอ้เหี้ยทำไมกูใส่กอกได้วะ ซื้อกอกแล้ว นี่นี่นี่ทางนี้มามามาบุกกันตรงนี้ดิ
มาดิก็มาดิ มาดิมา ดิ แอบทำไมอ่ะ ไอ้ปืนอะไรมาได้
กูไปใช้ปืนซ้ายไหนกูก็ใช้ปืนธรรมดา
อ่าเป็นลิงนี่ด้วย อันนี้อันนี้
กู กู อันนี้ที่ว่า มึงทำเกาะกูกันไอ้เหลือปิดรูกูอันนั้นนะปิดรูกู เอาปิดรูกู มึง เดี๋ยวกูออกได้ เฮ้ยกูกระโดดไม่ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามึงยิงกูกูบักอยู่ไอ้ยุ่ง ไหนวะ
อันนี้ อุ้ยอุ้ยเจ็บว่ะ
โดนหัวลอยเจ็ดสิบ เอ้ยลอยหกสิบไอ้ยี่บ้าน เป็นไงเป็นไง นี่มันนี่นี่นี่มันนี่มันนี่มันนี่ เอ้ากูตั้งกล้องไม่ติด
อันนี้อันนี้อันนี้ แอบตรงไหน
ไอ้มันหลอกกู มึงหลอกกูมึงหลอกกู โอ้โหกูออกวงเลย เออ ตายวง ขี้กูอ่ะ โอ้
โกงอะไรไม่เอาวงเอง
กูตายปกติกูได้เพราะกูอ่ะเฮ้ย เอาเรา ไป กูเล่นเพลินแล้ว เกือบแล้วกู แต่ปากไอ้ยี่บ่ายล้ำ
แบบ
เอาซื้อปืนก่อน โอ้ซื้อไม่ได้แล้วกูอ่ะ
เอาปืนอะไรอ่ะ
เสื้อไม่มีว่ะกูปืนมันเดิม
เอามาดิ
แต่กูไม่มีเสื้อ เสื้อกันปืน
เอ้ยเราพักกูตาย <laughs>
ไม่มันไหวว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีไปดี นั่งรอแล้วกันนะ
กูเอาเสื้อก่อน นี่กูได้เสื้อแล้ว
เนี่ยมีการเก็บ airdrop ด้วย
เฮียกูตามไม่ติด เฮ้ย หมดไปครึ่งหนึ่งเลย เอ้ย กูปัญญาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมึง เอ้ย เอ้ยยิงหัวมันไม่แตกอ่ะ ลอยกว่าแล้วมันไม่แตกอ่ะ
เลือกปืนก็ได้นะ
เดี๋ยวแต่พี่เปลี่ยนปืนนะ
ซองนะ
ลูกซองอ่ะ ลูกซองมันไม่สองนัด
ซองขวางอ่ะ จริงๆแล้วไม่ต้องใส่หมวกอะ ใส่หมวกแล้วมันไม่ตาย
โอ้โหกดไม่ติดว่ะ
โอ้ฟาร์มาสด้วย ตายแน่เลย
กูได้ตายใช่ไหม
เร็วเลย
กูบักกันดิ วิ่งชนตามกำแพง ไอ้กูตายไม่ติด ตายไม่ติดล่ะ
อีกไหมอีกไหม
เอาดิกูไม่ยอมแพ้มึงอ่ะกูตายวอไม่ติดเมื่อกี้น่ะ มันเกือบแตกแล้วเนี่ย แต่กูตายวอไม่ติดใช่เลย